วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก 1 และโลก 2 และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผมเอาละครับ สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense ในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวตัวละครนะครับผมที่ใครที่มี blue gem นะครับหรือว่าตัวของโกนะครับสามารถไปแลกได้ในแบนเนอร์โลกที่1นะครับทุกคนข้างหลังแบนเนอร์โลก1อ่ะมันจะมีอยู่นะครับเป็น unit 3ตัว4ตัวดี4ตัวยืนเรียงกันนะครับสามารถไปแลกกันได้ถ้าคุณมีนะครับเอาง่ายๆตัวละครนี้ก็แลกมาจากตรงนั้นนั่นแหละนะครับก็โอเคครับในวิดีโอนี้ผมขอยืม ID น้องนะครับคนนี้มานะครับมิสเตอร์นาธานนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้ยืม ID มารีวิวซึ่งตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าน่ารักมากๆครับทุกคนซึ่งผมรู้ครับว่ามันเป็นผู้ชายแหมไม่ได้แดกผมหลอกผมบอกเลยนะครับผมสำหรับ Astolfo นะครับผมเป็นตัวละครจากเรื่อง Fate นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจากภาคอะไรนะใครที่มีข้อมูลก็รบกวนคอมเมนต์ด้วยนะครับผมชอบมากเลยผมไปหาตอนทำปกคลิปแบบตัวละครแม่งโคตรน่ารักทุกคนแต่ว่าแค่น่ารักก็พอปะแค่น่ารักก็พอนะที่ผมมีนะครับผมก็คือเลเวลนะครับอยู่ที่6เท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถ trade ได้นะครับนะฮะแล้วก็ไม่สามารถ EVO ขึ้นเป็น7ดาวได้นะครับมี blessing ด้วยนะครับเวลาเราใส่ก็จะมีออร่าที่อยู่บนหัวนะเป็นเหมือนดาบฟันนะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะเป็นดาบนะครับแล้วก็ damage นะครับอยู่ที่ประมาณ 3,500 10 วิโจมตี1ทีระยะ 60 category มี 3 นะครับแล้วก็ตัวของ damage boost เนี่ยถ้าเป็น leader จะ boost 15% นะครับทุกคนครับเป็นธาตุ Holy ซึ่งโอเคเลยนะธาตุ Holy นะครับเดี๋ยวเราไปรอดูในเกมว่ามันจะดีขนาดไหนนะครับซึ่งส่วนตัวนะครับผมคิดว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่น่าจะสะสมอย่างเดียวแหละนะครับแต่ว่าผมว่าใน base game มันก็น่าจะเก่งอยู่ และเรามาเริ่มกันเลยครับทุกคนครับตัวละครนี้เริ่มกันเลยปรับนี่ปุ๊บมาฮะตัวละครจะเป็นตีแบบแอร์นะครับผมเอาแบบแอร์นะครับนี่ฮะแอนิเมชัน ชัวพุ่งไปฟันเฮ้ยแอนิเมชันสวยอยู่ เป็นตีแบบซิงเกิลนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตีแบบซิงเกิล10 วิโจมตี1ที นี่ฮะซิงเกิลจริงๆครับมาเดี๋ยวอัปเกรดกันเลยดีกว่านะครับนี่ครับสาวน้อยของเรานะครับนี่ สาวน้อยของเราเรียกว่าสาวน้อยได้ไหมก็น่ารักครับก็พอครับมาอัพครับขั้นแรกนะครับโอ้โหเงินวาง500ก็จริงครับแต่ว่าถ้าอัพเนี่ยใช้ 60,000 เลยนะครับ damage เป็น 44,000 แล้วก็ขั้นที่2นะครับผมเป็น 124,000 ครับใช้เงิน 80,000 damage เป็น 239,000 แล้วก็นี่ครับผมขั้นที่5ขั้นที่4ขั้นที่4นะครับใช้เงิน 150,000 damage ก็อยู่ที่ 372,000 ครับแล้วก็เปลี่ยนแอนิเมชันใหม่ด้วยไป เป็น circle เรียกได้ว่าเล็กมากครับ เล็กมากครับเล็กมากเล็กมากจริงๆตอนนี้ใช้ไปแล้ว 400,000 นะครับสำหรับตัวละครนี้ก็ damage อยู่ประมาณ 600,000 ถ้าเวล175ต่อมาครับใช้เงิน 175,000 ครับ damage อยู่ที่ 510,000 แล้วก็ขั้นที่6ครับใช้เงิน 150,000 damage เป็น 665,000 แล้วก็ขั้นที่7นะครับใช้เงิน 200,000 damage เป็น 826,000 ขั้นที่8นะครับผมใช้เงิน 225,000 damage เป็น1 ล้านครับ ขั้นที่8นะครับทุกคนขั้นที่8ขออนุญาตขายก่อนขั้นที่8นะครับ1ล้านนะครับแล้วก็ขั้นที่9นะครับจะเป็นขั้นสุดท้ายนะครับทุกคนครับใช้เงิน 500,000 ครับแอนิเมชันเปลี่ยนใหม่ damage อยู่ที่ 1,230,000 ระยะ100ครับ Oh my god นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้น่าจะ bug นะเพราะว่าไม่น่าจะลืมนะผมว่าเขาน่าจะลืมเอาไอ้ตัว circle วันนี้ออกนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามครับต่อให้มีวงนี้นะแต่ตัวละครนี้ตีเป็น full นะครับเป็นโคนนะครับเป็นโคน LE มันก็เลยไม่จำเป็นต้องมีตัว Circle สำหรับตัวนี้นะครับถ้าเวล175นะครับ damage อยู่ประมาณ2ล้าน5นะครับทุกคนประมาณ2ล้าน5 2ล้าน6นะครับ10วิโจมตี1ทีระยะ100เรียกได้ว่าเลขสวยๆกลมๆเลยครับนี่ฮะสำหรับตัวละครนี้ใครที่แรกก็เป็นตัวตีแอร์ที่เรียกได้ว่ามันก็ดีนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีมากนะไม่ได้ meta ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตัวของ Circle มันเขาเรียกอะไรตัวโคนมันค่อนข้างไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่ามีตัวละครอื่นที่เก่งกว่านี้เยอะนะฮะแต่ก็นั่นแหละแค่น่ารักก็มันอยู่ในทีมก็ดีแล้วทุกคนดูดิฮะ โอ้โหน่ารักเลยน่ารักจริงอยู่เนี่ยมาเดี๋ยวลอง buff กันดีกว่าว่า damage จะเท่าไหร่กันเชียวนะครับ buff ครับปุ้มบุ๊กทำงานหน่อยบุ๊ก damage เท่าไหร่บุ๊ก ดูครับทุกคนจากล้านนะครับเป็น 4,320,000ครับ10วิโจมตี1ทีระยะ120ครับทุกคน เรียกได้ว่าทั้ง map เลยทีเดียวนะครับถ้าบุ๊กมันก็เนี่ยแหละครับผมพลังของบุ๊กมันจะตัวละครที่ตัวของสเกลเนี่ยมันก็จะ overpower ขึ้นอีกนะถ้าเป็นตัวละครสเกลแบบหลังเกมจัดๆนะครับตัวละครนี้นะครับมันก็สามารถวางได้ทั้งหมด8ตัวนั่นแหละนะครับแต่ว่าตอน1ตัวเนี่ยมันใช้เงินประมาณ1,600,000นะครับในการวางตอน1ตัวนะอันนี้ก็คำนวณเงินกันดีๆนะครับและนี่ครับผมก็คือ Astolfo นะครับจากเรื่อง Fate นะครับใครที่สนใจก็ถ้ามีของผมว่ามันน่า จะแลกจากไอ้นี่นะน่าจะได้จาก Blue Gem นะครับทุกคนถ้าใครมี Blue Gem ก็ไปแลกกันได้นะครับแต่ว่าใครที่มีตัวของเหรียญทองนะครับก็ไปแลกด้านซ้ายได้นะก็จะมีหลายๆตัวอยู่2ตัวมั้งนะ2ตัวมี Sabre ด้วยนะครับก็โอเคในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์นะผมแล้วกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผมในวิดีโอถัดไปจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ